สวัสดีนะครับทุกคนไปนะครับ คลิปนี้ผมได้ item ใหม่มาอย่างหนึ่งนะครับ เป็นของที่เกี่ยวกับเครื่องนอนนี่นะครับ ก็พอดีเพิ่งจะได้ซื้อมามีโอกาสซื้อมานะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวจะถ่ายให้ทุกคนดูนะครับ ตอนนี้ของผมมาส่งอยู่ข้างล่างแล้วถ้ายังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบขึ้นมาให้ทุกคนดูก่อนนะครับ เดี๋ยวมานะครับ สวัสดีนะครับ อย่างที่ผมยกไปเมื่อกี้นะครับ ก็หนักประมาณ 5-6 โล ก็จะเป็นกระสอบนี้ ที่ทุกคนได้เห็น ผมหยิบมาให้ดู ก็คือ มันเป็นของที่อยู่ในนี้แหละ เดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันนะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ ก็ในนี้ก็จะมีของอยู่2อย่าง ถ้าผมจะไม่ผิดนะ แต่ถ้าแบบโชคร้ายก็อาจจะได้เป็นอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้ายังไงเดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังอีกทีนึงเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะก่อนนะครับ สวัสดีครับ แกะเหงื่อออกเลย ก็จะมี2อย่างนะครับ ก็จะมีหมอนใบนี้ใบเล็กๆ แล้วก็มี topper ตัวนี้นะครับ ใหญ่มากผมที่นอนผม6ฟุต นะครับ ก็สาเหตุที่ซื้อ topper มาครับ เพราะว่าคือที่นอนผมมันเป็นที่นอนสปริง6ฟุตนะครับ ทีนี้ใช้มาประมาณ5ปีแล้ว ทีนี้ตัวด้วยความที่มันเป็นที่นอนสปริงอะครับ ตัวที่มันเป็นเนื้อของที่นอนนะครับ คือมันเริ่มบางลงบางลงว่าตัวสปริงมันเริ่มตันขึ้นนะครับ ทีนี้มันก็มีแบบบางจังหวะที่มันนุ่มเกินไปเพราะมันไปเจอตัวสปริงอะไรเงี้ยครับ ก็เลยคิดว่าซื้อ topper มาลองปูทับดูนะครับ topper ตัวนี้นะครับเป็น topper ของบ้านมิลินนะครับ คือสาเหตุที่ผมซื้อของบ้านมิลินนะเพราะว่านี่เลย คือผมมีตัวนี้ หมอน microgel ของผมนะครับยี่ห้อเซนตัสเดี๋ยวผมจะมารีวิวด้วยเหมือนกัน คือด้วยไอ้หมอน microgel เนี่ยเดี๋ยวผมลองไอ้นี้ให้ดูดูนะ เห็นไหม มันคืนตัว และทีเนี้ยบ้านมิลินเขาบอกว่าเขาใช้ microgel เหมือนกัน ก็เลยคิดว่าความรู้สึกน่าจะคล้ายๆกัน ก็เลยคิดว่าลองซื้อมาดูก่อน เดี๋ยวผมจะมา unbox ทั้ง2ตัวนะครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มที่หมอนก่อน พอดีว่าเดี๋ยวหมอนเนี่ยผมจะให้คุณแม่ผมไปใช้นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มที่หมอนกันก่อนนะครับ หมอนตัวนี้ไม่น่าจะไม่ใช่ตัว 14 โรงแรมกับตัว 4,000 วานะครับ ของตัวบ้านมิลิน ก็จะเป็นตัวปกตินะครับ อันนี้เป็น สินค้าสมนาคุณแถมฟรีห้ามจำหน่ายนะครับ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมลองหยิบมาดูก่อนนะครับ หมอนก็เหมือนหมอนทั่วไปครับ ก็คือจะไม่เหมือนพวกแสนตักที่เป็น microgel แบบนี้นะครับ อันนี้มันจะเห็นไหมมันจะคืนตัวกว่า แต่อันนี้คือแบบ ขออนุญาตขยับกล้องนิดนึงนะครับ อันนี้คือแบบมันจะมีความแบบมันไม่ใช่แบบมันไม่เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมมันก็คือหมอนปกตินะครับผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ไปให้คุณแม่ผมลองใช้ดูนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอพักตัวนี้ไว้ก่อน อันนี้ก็จะเป็น topper นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาแกะให้ดูนะครับ topper ตัวนี้ว่ามันใหญ่แค่ไหนนะครับ แล้วก็มันเป็นยังไงก่อนที่จะปูทับที่นอนอันนี้นะครับไปเดี๋ยวแกะกันเลย อันนี้คือ topper นะครับ ก่อนที่ผมจะ ปูขึ้นที่นอนเดี๋ยวมาดูกันก่อน คือความหนาของมันมันประมาณ 4 นิ้วนะครับ ตรงขอบก็จะมีเชือกมาให้แบบนี้นะครับ ก็สัมผัสหรอ แน่นๆดีนะครับ อันนี้ผมลอง4ชั้นอาจจะไม่ค่อยรู้สึก ก็แน่นๆดีความรู้สึกก็ดี เขาจะทำมาเป็นตารางแบบนี้ให้นะครับ ให้แบบกัดตัวใย microgel ของมันนะครับ ให้แบบล็อกอยู่กับที่อะไรเงี้ยเพื่อความแน่นอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวผมจะลองมาปูใส่ที่นอนดูนะครับไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้คือผม ปูเสร็จแล้ว เหนื่อยมากนะครับเอามา เดี๋ยวขออนุญาตมาลองนอนให้ทุกคนดูนะครับแล้วกับ topper ตัวนี้ topper บ้านมิลินตัวแน่นนะครับ ขนาด 6 ฟุตเดี๋ยวเรามาลองนอนกันดู ก็เอาเป็นว่าในช่วง rate ราคาประมาณ เกือบ 2,000 หรือว่า 2,000 นิดๆแล้วแต่ช่วงนะครับถ้าช่วงไหนติดโปรได้ลดก็อาจจะลดเยอะประมาณพันปลายๆ 2,000 ประมาณนี้อยู่ที่ไซส์อยู่ที่ขนาดนะครับ ผมคิดว่ามันก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับสำหรับคนที่ save งบแล้วก็อยากจะลองแบบให้ลอง feel topper ดูปกติแบบเราอาจจะนอนแบบเป็นที่นอนปกติอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราซื้อ topper มาปูมันก็จะเป็นอีก feel หนึ่งอะไรเงี้ยครับผมคิดว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่ดีครับก็จริงๆผมอยากจะมารีวิวตัวหมอนตัวนี้ด้วยแต่ว่า ไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับนี่ดูมันยังเด้งสู้มือผมเลยคือหมอนตัวนี้มันเป็น microgel ผมจะมี2ไซส์มีอันนี้เป็น medium อันนี้เป็น firm นะครับก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้าผมจะมารีวิวหมอน2ตัวนี้ให้ดูแล้วกันนะครับเผื่ออยากดูกันนะ ทีนี้ก็ตัวเนี้ยมันจะที่ผมจะมาสรุปข้อดีข้อเสียก่อนนะครับ ตัวเนื้อมันเนี่ยมันจะมีความเป็นตารางตารางตารางอยู่นะครับแล้วก็ตัวผมเองสูง185หนักประมาณ88ประมาณนี้ ก็รองรับสรีระได้ดีนะครับก็โอเคครับอันนี้ผมซื้อเป็นตัวแน่นมานะ ความรู้สึกก็จะมีสัมผัสได้ถึงความเป็นตารางครับแล้วก็รู้สึกว่าจากตัวเก่าที่มันเป็นสปริงเพียวๆเนี่ยรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันจะรับหลังเราได้ดีกว่าปกติอะครับแล้วก็ทีนี้ความสบายรู้สึกว่าตัวเนี้ยพอมันรับหลังมันเหมือนมันงุ้มตัวเราเข้ามามันเหมือนมันโอบประมาณนี้ครับก็รู้สึกดีขึ้นครับ ก็เดี๋ยว ถ้าเป็นคลิปหมอนต่อไปเดี๋ยวผมจะแอบพูดถึงตัวนี้หลังจากใช้งานนานๆมาแล้วด้วยสักครั้งต่อไปที่จะมารีวิวหมอนแล้วกันเดี๋ยวจะพูดด้วย ก็เอาเป็นว่ารู้สึกคุ้มค่าครับในราคาพันปลายๆถึง 2,000 ต้นๆประมาณนี้ครับ 2,000 ต้นๆนี้ไม่เกินแบบหลักร้อยถึง200นะครับ ก็เป็นทางเลือกที่ดีครับก็ฝากน้องบ้านมิลินเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับก็ดีครับดีก็ในวันนี้ก็ดีมากถ้ายังไงขอบคุณที่มาดูคลิปผมนะครับก็ถ้าสมมุติว่าใครที่เข้ามาดูแล้วก็ขอให้นอนหลับสบายนะครับกินข้าวอิ่มอร่อยนะครับราตรีสวัสดิ์นะครับสวัสดีครับ